โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRKX2 นะครับท่านผู้ชม ก็นะครับวันนี้ก็อยู่ในกิจกรรมใหม่ก็เป็น skin ฟาร์มาสหรือเปล่าฟาร์มาสนะครับฟาร์มาสเป็นหัวกาบุกินะครับท่านผู้ชม ก็กิจกรรมนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 17 เลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมเนาะนะครับ ถ้าใครนะครับกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมทุกคนก็พี่ขอคนละ1ไลค์แล้วก็1ติดตามเลยนะครับ ผมทุกคนครับถ้าใครกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกิจกรรมข้างในกันเลยครับผมไปโอเคครับ ก็ตอนนี้เราได้อยู่ในกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมฟาร์มาร์อัปเกรดนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้พี่ลืมเติมเพชรนะครับท่านผู้ชมก็ไม่คิดว่ากิจกรรมจะเข้ามาวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นนะครับ skin ปืนฟาร์มาร์อัปเกรดนั่นเองครับผมนี่ท่านผู้ชมโคตรสวยโคตรเฟี้ยวครับทุกคนนี่จะเป็นเวล7นะครับเวล7ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับผมก็กิจกรรมนี้มีระยะเวลา 27 วันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมาสุ่มหลังไมค์ละกันเนาะเพราะว่าวันนี้พี่ไปตัดผมมาก็เลยไม่ได้แบบเติมเพชรไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็นะครับในกิจกรรมก็เอา2ชิ้นออกเหมือนเดิมครับแต่พี่จะเอากล่องออกไปเนาะเพราะพี่ไม่ต้องการแล้วครับ2อันนี้ปุ๊บนะครับผมก็คือถ้า9เพชรออกนะครับพี่ก็หยุดสุ่มเลยนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเกิดออก9เพชรผมจะหยุดสุ่มเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ในกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้ครับและนี่จะเป็น skin ปืนอัปเกรดเนาะนี่ครับทุกคนเอฟเฟกต์ของมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม 7K เนาะก็นะครับเป็นปืนอัปเกรดเนาะนะครับนี่ครับผมโอ้โหโคตรเฟี้ยวครับทุกคนครับท่าแรกปืนครับคนดูโคตรเท่ไปเลยครับทุกคนก็เป็น skin แรกครับที่แบบว่าอัปเกรดได้นะครับทุกคนนี่ครับทุกคนและนี่จะเป็นอัตราการยิงครับผมทุกคนสวยมากครับทุกคนนี่เนาะก็จะเป็น skin ใหม่เนาะนะครับนี่นะครับผมอัปเกรดนะครับผมเป็น skin แรกเลยนะครับ skin ฟาร์มาสเนาะนี่ครับผมนี่ครับผมเวล5แล้วก็เวล7ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนี่ครับ skin ท่าทางก็ประมาณนี้นะครับเป็น skin แบบเรียกปืนแบบกาโบกิเลยนะครับผมเป็น skin แรกครับของฟาร์มาสเลยนะครับคนดูนะครับโอเคครับผมเป็นการสุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการสุ่มให้ทุกคนดูนะครับว่า49เพชรพี่จะได้ skin ปืนไหมนะครับผมโอเคผมถ้าใครแบบดูคลิปนี้อยู่ก็พี่ขอคนดูนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทุกคนครับก็นะครับโอเคถ้าทุกคนกดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะครับว่ากิจกรรมนี้พี่จะออกเท่าไหร่เนาะนะครับตอนนี้มีแค่9เพชรเนาะต้องขออภัยทุกคนด้วยละกันนะครับครับโอเคเนาะเพราะว่าเดี๋ยวลืมเติมจริงๆนะครับคนดูเดี๋ยวไว้เติมพรุ่งนี้ละกันเนาะนะครับมาสุ่มมาเลยครับผมครั้งแรกอยู่ที่9เพชรครับผมไปออกเถอะนะ9เพชรออกเถอะนะออกเถอะนะพี่น้องครับไม่เอาเม็ดเอ้ยโอ้โห โอเคโอเคมานะครับครั้งต่อไปอยู่ที่29เพชรนะครับผม ไป มา โอ้โหก็ยังดีนะครับทุกคนก็แบบได้ผ้าปิดปากใหม่มาก็ ยังดีครับทุกคนก็ได้ผ้าปิดปากมานะครับท่านผู้ชมครับ เนาะโอเคครับพี่ได้ถ้า <laughs> พี่ได้แบบผ้าปิดปากมานะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็นะครับแต่กิจกรรมนี้พี่จะมาสรุปสั้นๆนะครับว่ากิจกรรมนี้ หมดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ทุกคนดูนะครับผมโอเคครับก็กิจกรรมนี้นะผมก็ถ้าทุกคนเหมาหมดตู้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,582 เพชรนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับผมเป็นตู้สุ่ม8ทีการันตีนะครับท่านผู้ชมก็นะครับก็กิจกรรมนี้นะครับผมถ้าหมดนะครับหมดตู้เนาะก็ประมาณ 1,500 เพชรนะครับสำหรับคนที่ ดวงซวยนะครับคือออกหมดตู้นะครับทุกคนเนาะก็จะ 1,582 เพชรเนาะนะครับอันนี้จะเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าที่ออกแบบมาใหม่เลยนะครับก็ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย นะครับทุกคนครับ นะครับก็ในกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเนาะ นะครับผมเนาะนี่ครับแล้วก็นะครับกิจกรรมต่อไปนะกิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเติมครบได้ถึง2นะครับก็คือทุกคนครับถ้าทุกคนเติมครบนะครับทุกคนก็จะได้นะครับสักครู่ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับเติมครบ299เพชรเพื่อรับ airboard นะครับนี่จะเป็น airboard ของกาโปกิเลยนะครับผมสำหรับใครที่เติมครบ299นะครับย้ำว่า299นะครับผมเพื่อรับ airboard นะครับผมสำหรับใครที่เติมครบนะครับผมทุกคนนะ แล้วก็นะครับสำหรับใครที่เติมครบ499เพชรเพื่อรับท่าทางอันนี้ครับทุกคน นี่ครับผมนะนี่คือสำหรับคนที่แบบเอ้ยเท่มากคนดูครับผม เจสโคตรเท่ครับผม skin นี้เอ้ยไอ้ท่านี้โคตรเท่คนดูครับผม นะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดก็รีบเติมนะครับผม499ผมนี่ ผมบอกเลยโคตรเฟี้ยวครับนี่ครับผมนี่โคตรเท่ครับทุกคนนี่ครับผมก็จะมีแบบคาบุกิถือดาบด้านหลังครับทุกคนโคตรเฟี้ยวนี่ครับผมเติมครบแค่499ครับผมนี่ทุกคน เจสโคตรเฟี้ยวโคตรตึงคนดูครับผมนี่นะครับก็ใครที่อยากได้ท่าทางฟรีๆ airboard ฟรีๆก็อย่าลืม มาเติมนะครับผมนะก็ประมาณนี้299 499นะครับผม แล้วก็เติมถึงนะครับจนถึงวันที่22นะครับ เนาะก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็นะครับกิจกรรมต่อไปนะครับก็เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมนะลงเล่นนะครับผมครบ10รอบนะครับเพื่อรับท่าทางอันนี้นะครับผมนะทุกคนครับ อย่าลืมนะครับทุกคนครับลงไปเล่นกันเยอะๆนะครับผมนะเพื่อรับท่าทางนี้ ฟรีๆนะครับผมนะลงเล่นแค่10รอบนะครับทุกคนครับก็ตอนนี้เริ่มลงเล่นได้แล้วนะครับผมเพื่อรับท่าทางนี้นะครับผมนะเนาะนะครับก็ กิจกรรมนี้ผมเล่นได้ถึงวันที่20นะทุกคนย้ำนะครับว่า เล่นได้ถึงวันที่ 20 นะทุกคนครับ ก็เริ่มเล่นกันได้เลยครับทุกคน ลงไปเล่น 10 รอบเพื่อรับท่าทางนี้นะครับท่านผู้ชมครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดที่พี่บอกนะครับทุกคนเนาะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนครับ ถ้าใครอยากได้นะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะมีการแจกไปเลย 499 เพชรฟรีๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน